สวัสดีสวัสดีพี่น้องเอฟซีทางฟังไทยและวฟังลราแล้วพี่น้องยินดีตอนหับเขาสู้สองเงาออนสองซูดีแล้วพี่น้องวันนี้มาพบก,กันเลยตัวตอนเสาๆนะพี่น้องไปแต่เสาเนี่ยเพราะว่ามาประมาณเก้าโมงกันกัมีเรียนออนไลน์เนี่ยวันนี้เป็นวันจันทร์พี่น้องเดี๋ยววันนี้ออกหน้าคือเก่าพี่น้องหน้าวันเองเนาะไปฮาง้มห้อยกับกีเพราะว่า อันไม่ใชนอนเพิ่นคิดอยากแล้วพี่น้องแบบเท่าเอาห้อยกากีมาแล้วพี่น้องเอามาแก้แก้แบบเท่าหนึ่งหนึ่งแล้วเทาแก้แก้แล้วเท่ากับพัดแล้วพี่น้องเนาะนี่เลยออกไปหาห้อยก่อนเนาะแล้วก็มาเข้ามากับซีนีเยนออนไลน์นะจ้าวันนี้อุ้ยหนาะมือนีเนี่ยมือนี้อากาศบบปันได้พี่น้องบอกคอยหนาวปันไดคือแบบเออปกติตอนสอนมืออ่อนจนมือลุกดอกพี่น้องเลยมันหนาวเนาะเด็ดแต่ว่ามือนี่ยอากาบโบปันไดมีแต่เย็นอากาศเย็นๆที่เชื่อมพี่น้องมา ออกลาพี่น้องออกลาอันนี้สวงเสาวสวงเส้นสายฮา,าก็มีเฮียนมากทีเนาะไปเลยไปกับเมียนหน่อยกันนอกเสาอิงอิงเนาะพอพี่โอเ้คนขึ้นค้ำมิกพี่น้องเคนขึ้นดงนเนาะคนหาตัดไม้มาเห็ดหัวแล้วก็ทิพปลูกพักพี่น้องถ้าทิพย์ปลูกพักต้องเห็ดหัวเจ็เจียงเะสนไหนละกายมันเคลียร์เบิดเนาะไปะพี่น้องเลี้ยวลงไปยุงไปหาถามเมียหน่อยเนาะลงลงลงมางมหอย กระซีเลยามเบิงเบ็ดพอยน์โอ้น้ำอุ้ยปลาหน่อยแค่หูพี่นองพี่น้องหาหอยได้หอยอันนี้มันมีหอยเกินหอยยังนี่พี่นองหอยกดล่เหลี่ยม Dạ Đâu có hạt bóng đậu Cứ hên vào mẹ cứ hên Để tớ hỏi hoi nhỏ nhỏ <laughs> nè phụ nữ Ôn cờ bộ không anh? Ừ bỏ hên nó ra hỏi chú phải hỏi มวยมีอยู่ไหมมัด้านบนมีคือตะกี๋จุกเงียบหน่ออะไรงี้ลงค่ะลงมา รวยๆขึ้นมาแ้วบิ๊กรับโบเซ่มันนกินแล้วมันมากงบ่แต่หากินเบิดตลอด Múc nồi nhầy Vì nó không, không? biết có ô Phân xay lụng bà mất đấy Đi hồi Múc nồi nhầy Múc nồi nhầy Múc nồi nhầy Múc những ác mình ở à cả nào rồi bộ luôn nọ luôn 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 luôn

โู้เดีไมเขียนแล้วแม่เขียนอันนี้แหละพี่น้องที่มันแบบมันขึ้นไปหมุนอยู่ในดินทรายนะไปละห่วยห่วยกดลมเลีมหนูไม่มีนพี่น้องลุกไป Lũ hầu có chị chịu Tiểu pink, quá ăn. Tiểu hoi. Tiểu pink, mày ăn. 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 Tiểu pink, mày lũ bà pink, mày ăn. Tiểu pink, mày ăn. Để pink, mày ăn. Để mẹ nhảy Để mẹ nhảy bên nó mẹ mẹ cặp kỵ, mẹ cặp kỵ nhảy mẹ Nó lọ mẹ mẹ với nhau, mẹ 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 dù mẹ dù này, Ui.

Lápinoa okay, right? ouais. mời right. right, tôi tìm gọi ngay hai tìm mặt sĩ mặt sĩ có hết lắm rồi để để ô nhiễm mặt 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 มันเขา 4, 4ตีตีตตมมันนาโลเนี่ยมันลอยมาหากันเลยอยอุ้แม่สองโตนี่ผูไปแล้วดงๆไปผูวาาเด็ดเด็ดมากาา <laughs> ไ,ไปหาไปยังหน่อยจ่อยไปตีมาหาเรา,าเด้อตีมันได้พี่นอลอยมาบ่ sì Bo Mà có những mỉnh gì nó Nhà nào đều nó chỉ bỏ khuẩn mà đây rồi ơi

Tianan, mãi mãi nhà mãi trong mãi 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 cái mãi mãi là mãi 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 ui, mãi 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 Ừ ừ ừ mãi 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 để lại bờ lái U Trời ạ Yên họ bây ลมแหงพี่น่องมันยืนเลือกออนนอห,อห้อยน่ะโอ้แม่โอ้มันลมแหงเลยแม่ลมโครยืนหน้าครับพี่ลึกว่าลมท่านหากับพ่อได้อยู่ดอกเน่อหานมันเหมือยืกเลือกๆนี่หน่อยนึยน่งหย่านปีง ถุงคนใจเกือบงูองงยโมงมันก็ถูมล้มลองอะไราเเออเอ เ้อนมันมาลมอ่ะับมาเสเยะมันจะแงนีหลงไปมันจะสั่นขึ้นานี่เป็นองเอาปลาลงมาอาบน้ำ ตายเลยอิงเอาไว้เอาคืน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 ไป็น้ของไว้แล้วล่ะป่าหนาวป่าหนาว ปลามันาวแล้วออเ,เออยังงงหอยอนนะไนะปลาบ่าถือก่อนบิดเลยอ่ะไถ้าอยากินยิงยไงเป็นรองปาปลาหน่อยมาใส่เนาะน้ะนำบวยเอาหอยมาหลางหอยกรับกี้ ซะิงกะกำลังอาปลาอาบน้ำอิงอาบปลาอาบน้ำพี่น้ะเเห็นอยู่เห <oh right> ็นเห็นอยู <h <h ่เออเดี๋วเที่ยงกะรก็บให้แม่นหนุ่มแม่ลลางก่อนขี่โมูเฮียเลยไงทุกเปานคือเป็นวัดลมทางหูดัง คิมูเอียนี่น่คือเป็นวัดแหละบัลวัดไงเออเป็นวัดนอนบ่ได้แล้วยามขื่นหนึ่งว่านั่นอืมน่าจแล้วบัลเขามาแต่อยากหายหายแล้วก็เป็นวัดแหละหน่อยนึงก็ไม่แต่หายหน่อยนึงก็ไม่แต่หายบอกว่าป้าขึ้นมะนาวผ้ามะนาวแล้วหลังป้ามันหนีซะหันแล้วซขนาดน่ะป้าตัวเดียวแต่ว่าถือลายโตอยู่บ้างจะเราไปใส่เสน่ะ นำ mm right. so ่สองทางลงหอยหัวนี um ่หอยหัวจะหอยจะหอยหัวยงไงซะป้ายังบวตายใช่ปะเนี่ ปลาอ้ามน้ำพ่อแล้วพ่อแล้วป้าป้าเมื่อยน้ำแล้วเมยสีล่างปลาเข้าอีกปะเมยสีล่างปลาโอ้ยปลาแมยอ้าวเกลือกิ่ต้มจนเบ้อตัวน่ะโอ้ยพี่น้องพ้นงานมาหนี่งกะโอยแล้วกะได้ปลาถ้ายามเบ้อกะสีได้ไล่พี่น้องแต่บบหูโบพ่อเนี่โอ้พ่อไปปลาไว้เสนี่หเนาะได้ปลากรูตัวหนึ่งใช่อิงนี่พี่น้องเหมือนมือปี๋ อันีเมื่อพัดนี่ก็อาบหนาวเรียบร้อยเนาะหลังจากมาแต่หาหอยเนาะพี่น้องสุดท้ายพี่มีออนกาแฟวันนี้เนาะพี่น้องทำมาก็นยอะเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์จกำลังใจออนเด้อพี่น้องเผื่อจะมีกำลังใจคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนางในอู้หน้ำสุปคิวหายพี่น้องคิวหายเอาเป็นคนผมมีคิวแต่ใจมาดเลยนะพี่น้องเนาะคลิปมีพังวันเสียพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย